ใบหน้าของคนเรานะครับจะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนนี้เขาเรียกส่วนฟ้า นะครับ คือบริเวณหน้าผาก นะครับจรดหัวคิ้ว ส่วนนี้คือส่วนคน นะฮะคือส่วนจากคิ้วลงมาถึงปลายจมูก ตรงนี้คือส่วนดิน นะฮะจากตำแหน่งปลายจมูกถึงคาง จึงเป็นที่มาของคำว่าฟ้าคนแล้วก็ดิน นะครับหลักวิชาโหงวเฮ้งจึงสามารถที่จะอ่านความเป็นไปของ ชีวิตมนุษย์ของแต่ละคนได้อย่างชัดเจน แล้วมันก็จะมีจุดอายุต่างๆบนใบหน้านะครับที่จะบอกว่าช่วงอายุไหน เราจะมีความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง หรือมีอุปสรรค มีความติดขัดอะไรบ้าง ฉะนั้นความหมายของโหงวเฮ้งนะครับในภาษาจีนกลางนะครับโหงวเฮ้งเนี่ยมันแปลความหมายก็คือโง่ก็คือ5เฮงก็คือลักษณะ คนไทยเขาเรียกนรลักษณ์ศาสตร์ นะครับหรือจะเรียกอีกชื่อว่าเสียงเมี่ยนก็ได้มีชื่อเรียกหลายๆชื่อ คำว่าโหงวเฮ้งดีจะไม่ได้เกี่ยวกับหล่อหรือสวย นะครับแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ซินแสหมิงเป็นซินแสมาปีนี้จะเข้าปีที่30แล้ว คำว่าโหงวเฮ้งดีคือ ต้องดูรวมๆแล้วดี นะครับดูรวมๆแล้วกลมกลืนดูรวมๆแล้วดี อีกประการสำคัญนะครับที่มีความสำคัญมากนอกจากโหงวเฮ้งดีแล้วราศีหรือคีเสกต้องดีด้วย นะครับคีเสกหวยเสกคีเสกคือราศีหวยเสกคือเลือดลม บางคนโหงวเฮ้งดีมากจะชอบนั่งหน้าหงิกหน้าเป็นส้นตีนหน้าเป็นม้าหมากรุกเลยเนี่ยแม่งหน้าง้ำตลอดเวลา สิ่งที่ดีมันก็เกิดได้ไม่เต็มที่หรอกฮะ เพราะหน้าเรามันไม่เขาเรียกหน้ามันไม่รับแขก หน้ามันเหมือนคนอารมณ์ไม่ดีตลอดเวลาฉะนั้นสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นเรื่องสำคัญตามหลักโหงวเฮ้งที่ต้องหยิบยกเอามาอธิบายให้ฟังเสมอคือ เราจะต้องเป็นคนที่คงไม่ต้องถึงกับยิ้มทั้งวันนะฮะแต่ใบหน้ามันควรจะต้องมี สัญลักษณ์ของ เขาเรียกการเปิดรับสิ่งต่างๆที่ดี ฉันใดก็ฉันนั้นเวลาคุณไปเดินไปที่ไหนแล้วคุณไปเจอคนหน้าหงิกๆจะไปติดต่องานด้วยก็ไม่อยากคุยจะเดินกำลังจะเดินไปซื้อของเห็นบริกรหน้าตาพนักงานหน้าตาหงิกๆก็ไม่อยากคุยด้วย ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคุณเห็นใครคนหนึ่งหน้าตาเขายิ้มแย้มเขาอาจจะไม่ได้ดูหล่อหรือสวยมากนักอาจจะดูธรรมดาก็ได้แต่เราก็มีความรู้สึกอยากจะมีปฏิสัมพันธ์ด้วย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้สำคัญมากแต่คนจะหน้าตาดีไม่ดีอารมณ์ดีไม่ดีเนี่ย นะครับ หน้าหงิกไม่หงิกเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากอารมณ์ภายใน ฉะนั้นถ้าเกิดเราพยายามนะครับไม่เอาเรื่องยุ่งยุ่งมาใส่ในใจมาก มองอะไรที่มันเป็นเรื่องที่สวยงามบ่อยๆ หามุมมองที่ดี มุมมองที่ทำให้เราเองมีความสุข โหงวเฮ้งนะครับที่เป็น เขาเรียกเป็นหลักเลยเป็นเปรียบโหงวเฮ้งเปรียบเสมือนต้นไม้ละกัน ราศีหรือคีเสกก็เหมือนหมากผล คิดง่ายๆแค่นี้เอง ต้นไม้ที่ดีก็ต้องออกลูกออกผล เหมือนกันคนเราถึงโหงวเฮ้งดียังไงก็แล้วแต่ เขาเรียกว่าภายในเรานะครับต้องดีด้วย นั่นก็หมายความว่าถ้ายิ่งคุณโหงวเฮ้งดี หน้าตาคุณยิ้มแย้ม นะครับ ตาคุณมีความเขาเรียกสดใส นั่นก็เป็นอะไรที่ เป็นต้นทุนตามหลักโหงวเฮ้งได้ในระดับหนึ่งแล้วทีเดียว นะครับ พยายามฝึกยิ้มหน้ากระจกบ่อยๆนะครับ หลายคนเนี่ยพอผมบอกแบบเนี้ยปุ๊บบอก โอ๊ย ยิ้มบ่อยๆเขานึกว่าบ้า เรื่องของมึงเหอะอย่างนั้นน่ะไอ้ห่าคนยิ้มคนบ้าที่มันยิ้มบ่อยๆกับคนปกติที่มันมีรอยยิ้มหน้ามันไม่เหมือนกัน ต้องแยกแยะด้วยนะครับ <laughs> เอาก็ต้องอธิบายให้ฟังแบบตรงไปตรงมา วันนี้มาทักทายกันนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ขอบคุณที่ติดตามทุกๆเส้นช่องทางโซเชียลของซินแสหมิง ไม่ว่าจะเป็น YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ปัจจุบัน 113 ล้านวิวแล้วนะครับ แล้วก็ TikTok Facebook Fanpage แล้วก็ IG ขอบคุณมากครับ